สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง JB Railfan นะครับ วันนี้ก็จะมีข่าววันนี้ในอดีตมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะครับ โดยในวันที่ 21 ธันวาคมของปีนี้ จะเป็นวันครบรอบ 122 ปี สถานีโคราช หรือนครราชสีมา ซึ่งจะมีการจัดนิทรรศการการรำลึก 122 ปีสถานีโคราช จะมีการจัดงานตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 25 ธันวาคม 2565 นี้ ที่สถานีรถไฟนครราชสีมา โดยงานจะเริ่มตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่ม ภายในงานจะมีกิจกรรมบูธกรมรถไฟหลวง ซึ่งจะมีการจัดแสดงหนังสือหายาก อุปกรณ์เครื่องใช้สมัยกรมรถไฟหลวง โมเดลรถไฟไทย นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงหัวรถจักรประวัติศาสตร์รัชกาลที่ 9 ซึ่งเป็นหัวรถจักรดาเวนพอร์ตหมายเลข 535 ที่ใช้เป็นหัวรถจักรลากจูงขบวนรถไฟพระที่นั่งในหลวงรัชกาลที่ 9 เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมานครราชสีมาและภาคอีสานครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2498 ซึ่งรถจักรดาเวนพอร์ตหมายเลข 535 จะจัดแสดงที่ชานชาลาที่ 1 ในวันเปิดงานวันที่ 21 ธันวาคม 2565 นี้ โดยในงานจะมีการจำลองบรรยากาศสมัยเปิดเดินรถไฟเมื่อร.ศ. 119 พร้อมทั้งมีการแต่งกายย้อนยุค ตกแต่งหัวรถจักรไอน้ำที่อยู่หน้าสถานี และประดับธงช้างเผือกตลอดชานชาลารถไฟ จัดแสดงรูปภาพเก่าสถานีรถไฟ จัดทำตั๋วรถไฟรุ่นเก่า เพื่อใช้เป็นตั๋วลงทะเบียนร่วมงาน จำหน่ายของวินเทจ และมีการตั้งโต๊ะเสวนาเล่าเรื่อง รำลึกรถไฟโคราช สถานีรถไฟนครราชสีมา ได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาหลายยุคหลายสมัย ตั้งแต่แรกเริ่มเมื่อในหลวงรัชกาลที่ 5 เสด็จพระราชดำเนินเปิดเส้นทางรถไฟกรุงเทพกรุงเก่าหรือพระนครศรีอยุธยา เมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2439 ซึ่งทางรถไฟสายนี้จะสร้างมาสิ้นสุดที่เมืองโคราช เราก็จะจำได้แต่วันที่เปิด แล้ววันที่เท่าไหร่ล่ะ ที่เมืองโคราชมีรถไฟมาถึง การก่อสร้างทางรถไฟมาถึงเมืองโคราช แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2443 จากกรุงเทพถึงโคราช มีระยะทางทั้งสิ้น 265 กิโลเมตร ใช้งบประมาณรวมทั้งหมด 17,585,000 บาท และในวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ.
2443 ในหลวงรัชกาลที่ 5 พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จพระราชดำเนิน เปิดทางรถไฟสายกรุงเทพนครราชสีมา และทรงเยี่ยมเยียนราษฎร และตรวจราชการเมืองนครราชสีมา ซึ่งขณะนั้นเป็นศูนย์กลางของมณฑลลาวกลาง ระหว่างวันที่ 21-25 ธันวาคม พ.ศ. 2443 โดยรถไฟพระที่นั่งเสด็จออกเดินทางในเวลา 7:25 ได้มีการแวะพักที่เมืองกรุงเก่า เมืองแก่งคอย เมืองปากช่อง เมืองสีคิ้ว และถึงเมืองนครราชสีมาในเวลา 4 โมงเย็น เมื่อรถไฟมาถึง ก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมายกับเมืองนครราชสีมา ดังบันทึกที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ซึ่งเป็นเสนาบดีกระทรวงมหาดไทย ได้บันทึกไว้เมื่อปี พ.ศ. 2445 ว่า เมื่อรถไฟมาถึง น้ำแข็งก็มาถึงโคราชด้วย เมื่อรถไฟมาถึง ปลาร้าจากพิมายก็ลดความนิยมลง แล้วหันไปบริโภคปลาร้าจากเมืองกรุงเก่า เมื่อรถไฟมาถึงแม้เพียง1 ปี โคราชก็เปลี่ยนไปดังปรากฏ เดิมตัวอาคารสถานีโคราชจะเป็นอาคารไม้ เมื่อปี พ.ศ. 2477 สมัยพลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนา เป็นนายกรัฐมนตรี ได้เปลี่ยนชื่อจากสถานีโคราช เป็นสถานีนครราชสีมา ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2488 เครื่องบินฝ่ายสัมพันธมิตรได้ทิ้งระเบิดบริเวณสถานีนครราชสีมา ทำให้ตัวอาคารได้รับความเสียหาย ภายหลังได้มีการก่อสร้างอาคารสถานีใหม่ เปิดใช้เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2498 และใช้มาจนถึงปัจจุบัน สถานีรถไฟนครราชสีมา เป็นสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีกทั้งมีโรงรถจักรที่ใช้ซ่อมบำรุงรถจักรหรือขบวนรถไฟ โดยในอนาคตอันใกล้นี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงกับสถานีรถไฟนครราชสีมา เมื่อโครงการรถไฟความเร็วสูงมาถึง ตัวอาคารสถานีหลังเดิมก็คงจะต้องถูกรื้อถอนตามการเปลี่ยนแปลง และเมื่อรถไฟความเร็วสูงมาถึงเมืองโคราช การเปลี่ยนแปลงของเมืองโคราชจะเป็นยังไง เราคงจะได้เห็นในอนาคตอันใกล้นี้ ถ้าท่านใดมีโอกาสก็สามารถเข้าร่วมงานนิทรรศการรำลึก 122 ปีสถานีรถไฟโคราช ในวันที่ 21-25 ธันวาคมนี้ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และยังมีช่องทางทาง Facebook Page JB Railfan ให้สามารถติดตามข่าวสารด้านรถไฟ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ